Clubhouse เนี่ยผมว่ามีคนอธิบายมีคนพูดถึงกันเยอะนะว่าที่มันเป็นกระแสได้ขึ้นมาเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะเรื่องของการ fear of missing out การที่คนกลัวตกขบวนรวมถึงว่าการที่มัน invited only บน iOS เนี่ยคนเขาก็เลยอยากมีส่วนร่วมอยากเข้าไปรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบนนั้นบ้าง แต่วันนี้ผมพยายามจะหาคำตอบที่มันลึกซึ้งกว่านั้นว่าที่ทางของ Clubhouse ใน Socialmedia ใน online แพลตฟอร์มเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนแล้วปัจจัยอะไรที่ทำให้ Clubhouse มันประสบความสำเร็จไปมากกว่าการแค่คนเนี่ย fear of missing out เดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นขอพูดถึงสื่อมีเดียแบบกว้างๆก่อนนะว่าผมสามารถแบ่งสื่อหรือมีเดียเนี่ยออกเป็น 4 ประเภทหลักๆ อันแรกก็คือตัวหนังสือ text ตัวที่ 2 รูปภาพ ตัวที่ 3 วิดีโอ และตัวที่ 4 เสียง ในยุคเก่าในสื่อที่เป็นอนาล็อกเนี่ยการที่คุณจะสร้างคอนเทนต์ที่เป็น text หรือเป็นรูปภาพได้ คุณต้องเป็นเจ้าของโรงพิมพ์ เป็นเจ้าของ press เป็นเจ้าของสื่อในขณะที่วิดีโอหรือเสียงเนี่ยคุณจะต้องเป็นเจ้าของสถานีละมี license ในการให้ออกอากาศบ้างละแต่การเข้ามาของอินเทอร์เน็ตนะมัน democratize กระบวนการตรงนี้ทำให้คนทั่วไปสามารถสร้างคอนเทนต์ได้ง่ายมากขึ้น คุณสามารถเขียนอะไรก็ได้ คุณสามารถอัพรูปอะไรก็ได้ คุณสามารถอัพวิดีโออัพเสียงอะไรขึ้นไปก็ได้บนอินเทอร์เน็ต ทีนี้พออินเทอร์เน็ตมันเข้ามาเป็นพื้นที่ที่ทำให้ใครก็ได้สร้างคอนเทนต์เนี่ยมันเลยเกิดสิ่งที่เรียกว่าแพลตฟอร์มหรือพื้นที่ที่รวบรวมคอนเทนต์เหล่านี้ขึ้นมา อย่างเช่น Google เนี่ยก็เป็นแหล่งรวมแหล่งค้นหาสื่อประเภท text ประเภทบทความบล็อกข่าวต่างๆนานา YouTube แหล่งรวมวิดีโอ Flickr Instagram ที่เป็นแหล่งรวมรูปภาพ หรือ Spotify Apple Music ที่เป็นแหล่งรวมสื่อแบบเสียงอย่างเพลงหรือกระทั่งพอดแคสต์ก็ตาม แต่การสร้างคอนเทนต์เหล่านี้ไม่ว่าจะบนบล็อกไม่ว่าจะบน YouTube หรือกระทั่งพอดแคสต์ก็ตามเนี่ยมันต้องมีกระบวนการมีขั้นตอนเหมือนกัน อย่างเช่นว่าคุณจะอัดวิดีโอคุณต้องมีกล้องมีไมโครโฟน มีการตัดต่อพอดแคสต์มันก็ต้องมีไมโครโฟนอัดเสียงมีห้องสตูดิโอมีการตัดต่อต่างๆนานาเขียนบล็อกก็ต้องมีเว็บไซต์ทำนู่นนี่นั่น ตัวแพลตฟอร์มเองมันก็เลยเกิดการพัฒนาเกิดการ transform จากเดิมที่เราเขียนบล็อกบนเว็บทุกวันนี้เรามี Facebook เรามี Twitter ที่เป็นพื้นที่ที่ทำให้เราสามารถแสดงออกแสดงความเห็นออกไปได้ง่ายกว่าเดิมแค่คุณเปิดเว็บและพิมพ์ Instagram คุณสามารถอัพรูปขึ้นไปได้ง่ายๆ หรือ IG Stories หรือ TikTok ที่คุณสามารถสร้างวิดีโอขึ้นมาได้ง่ายๆ ด้วยมือถือเครื่องเดียวไม่ต้องมีกล้องไม่ต้องมีไมโครโฟนเป็นต้นนะพื้นที่เหล่านี้มันนอกจากทำให้กระบวนการสร้างสื่อง่ายขึ้นแล้วเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า feedback loop หรือเป็นพื้นที่ที่ทำให้ผู้ติดตามผู้ชมสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับคนสร้างได้ง่ายมากยิ่งขึ้น สังเกตไหมครับว่าสื่อเสียงเนี่ยมันยังติดอยู่กับแค่ความเป็นพอดแคสต์ที่ต้องการขั้นตอนมีขั้นตอนมากกว่า และไม่มี feedback loop ไม่มีการปฏิสัมพันธ์แบบเรียลไทม์ซึ่ง Clubhouse นี่แหละมันเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้โดยเฉพาะ เพราะคุณไม่จำเป็นต้องมี สตูดิโอคุณไม่จำเป็นต้องมีไมโครโฟนเป็นเรื่องเป็นราว เพียงแค่คุณเปิดแอปขึ้นมาสร้างห้อง แล้วก็ใช้ไมโครโฟนบนสมาร์ทโฟนเลยก็ได้ Clubhouse คือคุณไม่ต้องมีเครื่องมือ ไม่ต้องมีการจัดเตรียมใดๆ ว่างคุณก็ทำนัดเพื่อน 4-5 คนมารวมกลุ่มกันวันนี้5โมงเย็นทำได้เลย ต่างคนต่างอยู่บ้านไม่ต้องไปสตูดิโอไม่ต้องมีไมโครโฟนเป็นเรื่องเป็นราว ที่สำคัญคือมันมีfeedback loop แบบเรียลไทม์คุณสามารถมีปฏิสัมพันธ์ มีการโต้ตอบ แลกเปลี่ยนพูดคุยกับคนฟังได้ทันทีไม่เหมือนพอดแคสต์ Clubhouse มันเลยเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายใน media ทั้ง 4 ตัวที่ผ่านกระบวนการ democratization ของอินเทอร์เน็ต แล้วก็ผ่านกระบวนการ transform ให้มันเป็นสื่อ online แบบใหม่ทั้งหมด Clubhouse มันเลยเป็นเหมือนตัวกลางระหว่างโลกเก่าอย่างวิทยุกับโลกใหม่อย่างพอดแคสต์ที่ผสมผสานกันเอาระหว่างความ online และความเรียลไทม์เนี่ยมาไว้ในตัวเดียวกัน ซึ่งก่อนหน้านี้มันยังไม่มีใครทำเป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็บวกกับกระแส Fear of missing out ด้วยนะฮะมันเลยทำให้ Clubhouse เนี่ยบูมขึ้นมาได้ภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนในประเทศไทยนะในอเมริกาเขาเริ่มบูมกันมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วแล้วแหละ แต่ในระยะกลางในระยะยาวเนี่ยตัวแอป Clubhouse จะอยู่รอดและเติบโตไปมากกว่านี้ไหมอันนี้ผมว่าตอบยาก แต่อย่างน้อยโมเดลของ Clubhouse ที่เป็นพื้นที่สำหรับให้คนเข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันผ่านเสียงเนี่ยมันน่าจะอยู่ต่อไปเพราะอย่างน้อย Facebook เขาหันมาทำแล้ว ถ้าใช้เปรียบเทียบระหว่าง Facebook กับตัวแอป Clubhouse เองเนี่ย Facebook อาจจะดูมีภาษีมากกว่า ไม่ว่าจะด้วยชื่อเสียงของการเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มล่ะไม่ว่าจะด้วยความใหญ่ของบริษัทที่มากกว่า บวกกับว่า Clubhouse เนี่ยเขียนขึ้นบนแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Agora มันคือแพลตฟอร์มสำหรับทำ audio streaming นะฮะปัญหาคือมีคนไปเจอว่า Agora เนี่ยมันเก็บข้อมูลหลังบ้านทุกอย่างเอาไว้เป็น plain text ก็คือไม่มีการเข้ารหัสใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะ ID ห้องเลขห้อง ผู้ใช้งานจำนวนคนใช้ห้อง ใครเข้าห้องบ้าง เนื้อหาในห้องคืออะไร กระทั่งเก็บ log เสียงก็เก็บไว้ พอข้อมูลพวกนี้มันไม่เข้ารหัส มันก็เสี่ยงที่จะข้อมูลจะถูกหลุด และกระทบความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งาน ก็เลยคิดว่าในระยะยาว ระยะกลางและระยะยาวเนี่ยผมไม่รู้ว่า Clubhouse จะสามารถพัฒนาแอปพัฒนาแพลตฟอร์มขึ้นมาให้มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพได้ดีในระดับแอปแถวหน้าของโลกได้มากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะเมื่อมี Facebook จ่อคอหอยที่จะออกแอปเลียนแบบตามมาอยู่ติดๆ